สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูฝนนะคะในรายวิชาการงานอาชีพอีกครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องงานบ้านนะคะ ซึ่งอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสือการงานของเราขึ้นมาได้เลยค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ มีทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับประเภทของงานบ้านนะคะ ว่ามีประเภทอะไรบ้างค่ะ แล้วก็เรื่องที่สองค่ะ เราจะเรียนเกี่ยวกับประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ เราจะมารู้กันค่ะว่า การทำงานบ้านนะคะ มีประโยชน์อะไรบ้าง ทำไมต้องทำงานบ้านนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อ่าเด็กๆนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปรู้จักประเภทของงานบ้านนะคะ เรามาดูความหมายของงานบ้านกันก่อนค่ะ บ้านนะคะเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ในบ้านหลังหนึ่งจะมีหลายห้องนะคะ เช่นห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว ห้องอาหาร และก็ห้องน้ำนะคะ มีหลายห้องนะคะ งานบ้านก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ งานบ้านเป็นงานดูแลรักษาบริเวณบ้านค่ะ และเครื่องใช้ในบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ รวมทั้งงานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวค่ะ เด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูประเภทของงานบ้านกันค่ะ ประเภทของงานบ้านนะคะครูฝนแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ งานดูแลบ้านนะคะ บริเวณบ้านและเครื่องใช้ในบ้านนั่นเองค่ะ ก็ตัวอย่างนะคะก็คือการกวาดบ้านค่ะ เด็กๆเคยกวาดบ้านบ้างไหมคะ ทราบไหมคะว่าการกวาดบ้านต้องจับไม้กวาดอย่างไร กวาดไปในทิศทางใดนะคะ ประเภทที่สองค่ะ การถูบ้านค่ะ ประเภทที่สาม รดน้ำต้นไม้ ประเภทที่สี่ ทิ้งขยะค่ะ แล้วก็ประเภทที่ห้า การเช็ดถูนะคะ เด็กๆนะคะควรฝึกทำงานบ้านนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนั่นเองค่ะ
เด็กเคยมีหนังสือประกอบอยู่ด้วยใช่ไหมอ่า
นักเรียนคะ นักเรียนดูในหนังสือเรียนของเรานะคะ หน้าที่เจ็ดค่ะ เรามาดูว่าบ้านของเราแต่ละห้องนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ มาดูค่ะห้องแรกค่ะ เป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนนะคะ ก็จะมีเตียงนอน หมอน ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า หรือว่าอื่นๆก็ได้นะคะ ซึ่งห้องนอนนะคะ เป็นห้องที่สำคัญนะคะ เป็นห้องที่เราใช้พักผ่อนนอนหลับ ดังนั้นนะคะ ควรสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะ ห้องที่สองค่ะ ห้องรับแขก ห้องรับแขกนะคะ ก็จะมีเก้าอี้รับแขก โต๊ะวางของหรือว่าแจกันดอกไม้ก็ได้นะคะ ซึ่งห้องรับแขกก็เป็นห้องที่สำคัญอีกหนึ่งห้องนะคะ เพราะว่าอาจจะมีแขกนะคะจากบ้านอื่นหรือว่าต่างบ้านเข้ามาเยี่ยมบ้านเรานะคะ ดังนั้นก็ต้องสะอาดนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ห้องครัว ห้องครัวนะคะก็จะเป็นก็จะมีเตาปรุงอาหารนะคะ อ่างล้างผักผลไม้ อ่างล้างจานนะคะ ตู้กับข้าว ตู้เย็นหรือว่าอื่นๆก็ได้นะคะ ห้องครัวก็เป็นห้องที่สำคัญเหมือนกันค่ะ ห้องครัวนะคะ เป็นห้องสำหรับประกอบอาหาร ก็ต้องสะอาดด้วยนะคะ เพื่อที่อาหารของเราก็จะสะอาดน่ารับประทานด้วยนะคะ ไม่เป็นที่รวมของสิ่งสกปรกนะคะ ต่อมาค่ะ ห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารก็จะประกอบด้วยโต๊ะอาหารค่ะ เก้าอี้สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็อื่นๆค่ะ โต๊ะอาหารก็สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นที่ทุกคนในครอบครัวต้องมานั่งกินข้าวร่วมกันนะคะ ดังนั้นหนึ่งจะต้องสะอาดด้วยนะคะ นะคะ เด็กๆคะ การช่วยเก็บสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ ที่วางไม่เป็นระเบียบนะคะ เป็นอย่างหนึ่งที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ เด็กๆสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ปกครองบอกก่อนนะคะ ถึงจะทำ เด็กๆสามารถทำได้เลย ถ้าเห็นอันไหนนะคะ ไม่สะอาดหรือว่ารก เด็กๆสามารถทำความสะอาดได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่สองค่ะ งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ เช่น ซักเสื้อผ้าค่ะ เรานะคะสามารถช่วยพ่อแม่ซักเสื้อผ้าได้นะคะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ ไม่จำเป็นต้องซักแค่เสื้อผ้าของตัวเองนะคะ สามารถซักให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ ที่อยู่ภายในครอบครัวของเรานะคะ ต่อมาค่ะ การรีดผ้านะคะ เด็กๆคะ การรีดผ้านะคะ เราควรรีดครั้งละมากๆทีเดียวให้เสร็จเลยนะคะ เพื่อหนึ่งเป็นการประหยัดไฟค่ะ แล้วก็ใช้เวลาครั้งเดียวให้เสร็จเลย ไม่จำเป็นต้องมารีดทุกวันวันละตัวนะคะ หนึ่ง เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวด้วย สอง ลดรายจ่ายนะคะ สาม ลดค่าไฟได้อีกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ล้างจานนะคะ หลังกินข้าวเสร็จหรือหลังรับประทานอะไรต่างๆที่เด็กๆทานเสร็จนะคะ เด็กๆต้องล้างจานนะคะ ไม่จำเป็นต้องล้างของตัวเองใช่ไหมคะ ควรล้างให้กับคนในครอบครัวของเราก็ได้นะคะ การล้างจานนะคะ เวลาล้างจานครูฝนขอเสริมนิดนึงนะคะ การล้างจานอย่าเปิดน้ำขณะล้างจานนะคะ ควรทำเป็นระหว่างนะคะ เช่น หนึ่ง ล้างจานก็ควรล้างให้เสร็จซะก่อนแล้วค่อยเปิดน้ำล้างทีเดียวนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำไปด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดตังค์ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ การทำอาหาร เด็กๆอาจจะยังอายุไม่เยอะนะคะ การทำอาหารเด็กๆอาจจะช่วยผู้ปกครองได้นะคะ เช่น การล้างผักให้คุณแม่ การเตรียมอุปกรณ์หรือว่าวัสดุในการทำอาหารช่วยคุณแม่ ช่วยคุณแม่หยิบจับอุปกรณ์ต่างๆก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ การจัดโต๊ะอาหารนะคะ ระหว่างรอคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารอยู่ เราก็สามารถไปช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดโต๊ะอาหารได้โดยการเช็ดถูให้สะอาด วางเรียงจานช้อนให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เมื่อสมาชิกทุกคนในครอบครัวของเรานะคะ ร่วมกันทำงานบ้านด้วยความเต็มใจนะคะ โดยไม่เกี่ยงกัน จะช่วยให้บ้านสะอาดนะคะ เป็นระเบียบและน่าอยู่ ทุกคนในครอบครัวก็จะมีความรักใคร่กันดีด้วยนะคะ เด็กๆคะ เรื่องต่อมานะคะที่เราจะเรียนนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของการทำงานบ้านนั่นเองค่ะอ่ะมาดูอันแรกนะคะ เป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัวนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆสามารถดูในหนังสือตามครูฝนได้เลยนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่สิบของนักเรียนค่ะ ประโยชน์แรกนะคะ เป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัวนะคะ การทำประโยชน์ของการการประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ ไม่มีข้อเสียเลยนะคะ เท่าที่ครูฝนได้รู้มานะคะ มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ประโยชน์แรกก็คือเป็นการช่วยเหลือนะคะ สมาชิกในครอบครัว ช่วยเหลือยังไง ช่วยเหลือก็คือเด็กๆนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของทุกคนในครอบครัวเลย ตัวอย่างเช่นนะคะ เด็กๆนะคะ ล้างจานของตัวเองเก็บจานของตัวเอง ก็เป็นการประหยัดเวลาของผู้ปกครองของเราไปด้วยนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาผู้ปกครองมาต้องเก็บจานให้เรานะคะ เราเก็บเองล้างเองได้เลยนะคะ เด็กๆต้องฝึกช่วยเหลือตนเองได้แล้วนะคะ หลังจากช่วยเหลือตัวเองเสร็จนะคะ เด็กๆก็ต้องช่วยเหลือใครคะ คนในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ เพื่อหนึ่งนะคะ เขาภาคภูมิใจในตัวเราแน่นอนค่ะนะคะ และเขาก็ต้องดีใจนะคะ ที่เราทำงานบ้านเป็นนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยชน์ที่สองนะคะ สร้างนิสัยที่ดีให้แก่ตนเองค่ะ ได้แก่ ความมีระเบียบวินัยค่ะ ความกระตือรือร้นนะคะ การตรงต่อเวลานะคะ ความรับผิดชอบนะคะ และการช่วยเหลือตนเองนั่นเองค่ะ การนะคะทำงานบ้านนะคะหนึ่งเลย เด็กๆต้องฝึกการเป็นนิสัยที่ดีคือ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เด็กๆคิดว่าหนึ่งระหว่างเด็กที่มีแต่กินเล่นนะคะ แล้วก็ระหว่างเด็กที่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เด็กๆว่าคนไหนเป็นเด็กนิสัยดีคะ ก็ต้องเป็นเด็กที่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆต้องถ้าเด็กๆอยากเป็นคนดีนะคะ เป็นที่รักของคนในครอบครัว เด็กๆต้องช่วยเขาทำงานบ้านด้วยนะคะ ต่อมานะคะ สร้างความสามัคคีนะคะ สร้างความสามัคคีอย่างไร การทำงานบ้านนะคะ จะเกิดความสามัคคีอย่างไรเด็กๆทราบไหมคะ เกิดความสามัคคีแน่นอนค่ะ หนึ่ง เราช่วยกันนะคะ จากที่เราทำคนเดียวทำไม่ได้ เราทำร่วมกันกับในคนในครอบครัว อย่างน้อยก็ต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ ต้องเกิดความสามัคคีในครอบครัวนะคะ คนในครอบครัวเกิดความรักใคร่กันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ การทำงานร่วมกับผู้อื่นก็คือคนในครอบครัวของเรานะคะ ก็จะเกิดความรักใคร่กันมากขึ้น การทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างไร เช่น เด็กๆอยากทำกับข้าว เด็กๆทำคนเดียวได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เด็กๆไม่รู้วิธีการทำกับข้าวเลย ดังนั้นนะคะ เด็กๆต้องฝึกทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าญาติพี่น้องของเราก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้ไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เป็นการออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายอย่างไรการทำงานบ้าน การทำงานบ้านหนึ่งเช่นเวลาเด็กๆถูบ้านกวาดบ้านเหนื่อยไหมคะ บางคนนี่เหนื่อยมากเหงื่อออกเต็มตัวเลยนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ แทนการไปวิ่งออกกำลังกายได้เลยนะคะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้บ้านเราสะอาดด้วยนะคะ พ่อแม่ก็ภูมิใจอีกต่างหากค่ะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ การทำงานบ้านมีประโยชน์นะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ เกิดประโยชน์แน่นอนค่ะ การทำงานบ้านนะคะ แทนที่เด็กๆจะเอาเวลาไปเล่นเกม ดูทีวีนะคะ เด็กๆเอาเวลาว่างมาทำงานบ้านให้บ้านเราสะอาดกันดีกว่าค่ะ เพื่อหนึ่ง หนูแมลงสาบไม่เข้าบ้านเราแน่นอนค่ะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้นะคะ มันไม่ชอบความสะอาดค่ะ สัตว์พวกนี้จะชอบความสกปรก ถ้าบ้านใครสกปรกนะคะ เจอแน่นอนค่ะ แมลงสาบหนูนะคะ ต่อมาค่ะ สุดท้ายบ้านของเราจะสะอาดนั่นเองค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ที่เราทำมาทั้งหมดเพื่ออะไรคะ เพื่อให้บ้านเราสะอาดนั่นเองค่ะ บ้านเราสะอาด ร่างกายเราก็สะอาดแข็งแรงไปด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดก็จะส่งผลดีต่อร่างกายของเรา แล้วก็คนในครอบครัวของเราด้วยนะคะ อ่า ครูฝนขอสรุปหน่อยนะคะ การทำงานบ้านนะคะ มีประโยชน์ทั้งหมดเลย ไม่มีโทษใดๆนะคะ นอกจากจะช่วยทำให้บ้านของเราสะอาดแล้ว ร่างกายก็แข็งแรง พ่อแม่ก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของเราด้วยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำงานบ้านกันด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เรานะคะเรียนไปแล้วเด็กๆมีความเข้าใจมากขึ้นไหมคะ ดังนั้นนะคะวันนี้ครูฝนก็จะมีงานมาให้เด็กๆทำนะคะ ซึ่งงานวันนี้นะคะครูฝนจะให้เด็กๆนะคะบอกประเภทนะคะของงานบ้านที่เด็กๆเคยทำนะคะ พร้อมยกตัวอย่างนะคะแล้วก็บอกประโยชน์ของการทำงานที่เด็กๆเคยทำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะเช่นครูฝนเลือกประเภทของการอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ ประเภทนะคะครูฝนก็เลือกการซักเสื้อผ้านะคะ การรีดผ้า การทำอาหารนะคะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างไรนะคะ มีประโยชน์คือ หนึ่ง ช่วยแบ่งเบาภาระของคนในครอบครัวค่ะ สอง ครูฝนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สาม ค่ะ ครูฝนนะคะ ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็สี่ค่ะ ทุกคนในครอบครัวต้องภูมิใจในตัวครูฝนแน่เลยค่ะ เพราะว่าครูฝนนะคะได้ช่วยงานทุกคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกการทำงานบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันครั้งต่อไปนะคะ อย่าลืมส่งงานบ้านครูฝนในวันเปิดเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ